อ่ะพี่ต่ายหาขาประจำทุกปีเลย Disney on Ice สำหรับครอบครัวเราเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ ก็จริงๆคือต้องถือว่าแบบเอาใจลูกละกันใช่ไหมคะหนูชอบใช่ไหมคะ
เออ
ชอบไหมคะ
ใช่แต่ว่าได้ข่าวว่าปีนี้เหมือนกับว่าอลังการแบบผู้ใหญ่ก็คือตื่นเต้นไปด้วยแล้วก็แบบประทับใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมจริงๆแล้ว
น้องน้องอินกับตัวละครตัวไหนมากที่สุด
อ่ะชอบตัวไหนคะ
ไม่เลยไม่ชอบทุกตัว
ชอบชอบเจ้าหญิงคนไหนมากสุด
ชอบทุกตัวเลย
เออ
คะเจ้าหญิงคนไหน
ราพันเซลหรือเปล่า แอเรียล
เออ
อ่าฮะ
เปลี่ยนตลอดเอาจริงๆ
อ่ะข้ามค่ะ
เตตลอดเตตลอด
คือเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆ
เออแต่จริงเวลา
อ่า
เปลี่ยนเรื่อย
เขาอยู่ที่บ้านเขาดูการ์ตูนตัวไหนเป็นบ่อยเป็นพิเศษอ่ะพี่ต่าย
มันเป็นช่วงค่ะบางช่วงก็จะแบบว่าแอเรียลบางช่วงก็ราพันเซลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบก็คือจะมีชุดครบเกือบ
อ่า อ่าฮะ กับทุก
เกือบทุก
ทุก
character แล้ว
ทุกอะไรเออ
ค่ะวันนี้แบบเลือกชุด
อืม
costume เองเลยไหมคะพี่ต่าย
อืม
วันนี้ก็คือเอาจริงๆเอามาให้เลือกคือมีมีราพันเซลมีแอเรียล
เนี่ย เรีย
อ่าฮะ
แล้วเขาชูเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออชุดนี้น่าจะ
ค่ะ
แล้วก็ชุดค่ะ
น่ารัก แล้วก็แล้วก็มีแบบไม่ใช่เจ้าหญิงไปเลยแต่รู้สึกว่าเออให้เข้าธีม
นี่เออ เออ
ดิสนีย์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
I like this
เมื่อกี้ตอนแบบเจอมิกกี้มินนี่เขาแบบตื่นเต้นวู้ว้าวอะไรอย่างงี้เลยไหมคะพี่ต่าย
ดีใจไหมคะ
ดีใจไหมคะ
เต้นเนาะตื่นเต้นเหมือนเจอดาราใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ไหมคะ
แต่หนูเจอดาราทุกวัน
อะไรนะคะ
ใครใครคือดาราทุกวัน
ยู
โอเค
ยู
เออ
มาฝากแฟนๆมาดูหน่อย
ฝากฝากเลยชวนมาแฟนครอบครัว
ก็ฝากด้วยค่ะเพราะดิสนีย์ดิสนีย์ออนไลน์ปีนี้ก็คือแบบพิเศษมากๆมีเหมือนกับว่า เป็นแบบต่างจากทุกๆปีละกันที่แบบมีเหมือนกับ
อืม
แสงสีเสียงหรือว่ามีการ แสดงที่มันยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการที่เล่นไอซ์สเก็ตปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
น้องพี่พิมพ์เชิญชวนหน่อยได้ไหมคะมาดูกันเยอะๆนะค
อ๋อมาดูกัน
มา
ะ
เยอะ
ดูกันเยอะๆนะคะ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้น้อง ให้น้องพี่พิมพ์บอกก่อนเนาะ
อ่ะ พี่ต่ายขอสัมภาษณ์พี่ต่ายต่ออีกนิดนึงได้ไหมน้องพี่พิมหรือน้องพี่พิมอยู่ด้วยได้
ๆเรื่องใคร
ช่วงนี้ช่วงนี้น้องช่วงนี้น้องเป็นไงบ้างไม่รู้
ให้ให้น้องออกก่อน
อ๋อช่วงนี้ก็โอเคค่ะก็เหมือนกับว่า
อืม
ตามวัยแล้วก็แบบว่าไปโรง
อ่า
ยืนดีๆยืนดีๆ
อ่า
แบบว่าตามวัยแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเขาก็มีความหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาคือเหมือนกับว่าต้องไปไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
อืม
เขาเขาฉายแววแบบว่าอยากทำงานในวงการอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
คือ เออหรือว่ายังไงบ้างไหม
ก็ไม่นะคะคือเหมือนกับว่าเหมือนให้ให้ช่วยทำอะไรก็คือแบบว่าต้องคุยกับเขาก่อนว่าเอออันนี้ช่วย
อ่า
โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วยช่วยหม่าม้าทำอันนี้ได้ไหมมาไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
เขาเคยดูผลงานของคุณแม่ไหมครับว่าคุณแม่เป็นนางเอกนะจ๊ะ
ก็มีบ้าง
เขารู้อยู่ว่าคุณแม่เป็นดาราใช่ไหม
ก็ก็มีบ้าง
คุณแม่เป็นดารารู้ไหมลูก
เคย รู้ไหมลูกคุณแม่
คุณรู้ไหมคุณรู้ไหม
ก็มีว่า
เป็นนางเอกนะลูก
รู้ไหมว่าคุณแม่เป็นดารา
เคยดูไหมคะ
เคยดูไหมคะเออ
ไม่เคยดูค่ะ
อยากอยากเป็นดารา
เคยดูนิดๆเคยดูนิด
อยากเป็นดาราเหมือนคุณแม่ไหมลูก
ๆไม่
จริงๆแล้วเขาเคยเขาไป
แล้วจริงๆเขามีความชอบเป็นแบบไปทางไหนบ้างคะ
มากกว่า
ก็จริงๆความชอบเขาน่าจะเป็นเอาจริงๆเขาชอบทั้งด้านศิลปะและวิทย์เลวิทยาศาสตร์เลยหมายถึงว่าชอบ
อืม
เลขก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าความถนัดน่าจะเป็นเรื่องแบบร้องเพลงนะคะใช่ไหมร้องเพลงกับเต้นอะไรเงี้ยที่ที่แบบว่ายังไม่ไม่ไม่เคยไปเรียนแต่ว่าก็ดูดูจะฉายแววอะไรอย่างงี้มากกว่า
อาๆอา เอาเพลงอะฮะ อา อา
อย่างเรื่องภาษาคนก็ชมมากเลยพี่ต่ายกับน้องเวลาคุยกันภาษาอังกฤษ
กัน
ก็เพราะอาจจะเป็นเพราะก็เรียนเหมือนกับโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่ตั้งแต่
อินเตอร์อะฮะ
อนุบาลหนึ่งอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
เออเออ ช่วงนี้ต้องทต้อง
ทำ ทำได้
เข้าสู่ช่วงโตขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะต้องมีเหตุผลในการเลี้ยงมากขึ้นเรื่อยๆพี่ต่ายประสบปัญหาบ้างไหมครับ
คือจริงๆเราเราใช้เหตุผลคุยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะแบบหมายถึงว่า
อืม
ตั้งแต่เล็กๆก็คือพยายามใช้เหตุผลคุยตลอดอยู่แล้วเขาก็เลยจะชินกับเรื่องการการพูดคุยอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมเขามีแบบไม่เข้าใจอะไรที่เขาสงสัยแล้วเขามาถามเราตรงๆแล้วเราเอ่อต้องอาพยายามหาคำตอบให้เขาอะไรแบบนี้มี
มีก็มีค่ะอืมก็เราก็จะเราก็จะตอบตอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออแบบ
อืม อา
เหมือนสิ่งที่เขาสงสัยเราก็จะอธิบายอะไรเงี้ยหรือว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเอ๊ะทำอันนี้มันดีไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเราก็จะจะอธิบายให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อา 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 ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรพี่ต่ายที่ต้องหาเหตุผลให้เขาแบบหนักๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีว่าต้องหาเหตุผลหนักๆนะเพราะว่าก็คือใช้วิธีแบบว่า
อืม อืม
คุยมาตลอดอะไรเงี้ยว่า
อืม
เอออะไรที่เรา แค่แบบว่าเหมือนกับ point หลักคือเหมือนกับว่า เออเวลาทำอะไรต้องคิดถึงคนอื
คืนอา
่นว่าเดือดร้อนคนอื่นหรือเปล่าแล้วแบบว่าถ้า
อืม
ถ้าคนอื่นทำแบบนี้กับเราเราชอบไหมอันเนี้ยเขาคือถ้าเขามีแบบหลักยึดตรงเนี้ยมันก็จะง่ายในการแบบคุยทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างคุณพ่อนี่มาช่วยยังไงบ้างอะพี่ต่าย
ใครนะคะ
อย่างคุณพ่อของน้องเนี่ยมาช่วยดูเรื่องอะไรบ้างอะพี่ต่าย
ก็ได้เขาก็จะดูแลในในส่วนของเขาแหละว่าแบบเหมือนกับว่า
อืม
อะไรนะเล่านิทานก่อนนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อา อื
อะไรประมาณเนี้ยดูแลกัน
ม ก็น้องกับคุณพ่อก็คือแบบว่าก็มีโอกาสเจอกันบ่อยอยู่พี่ต่ายจริงๆแล้ว
ก็คือถ้าถ้าเปิดเทอมก็คือจะอยู่กับคุณพ่อจันทร์ถึงศุกร์พอปิดเทอมก็อยู่กับเราจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยค่ะก็จะสลับกันแบบนี้ตั้งแต่
ครับพ่อ อยู่กับอาอาก็ สลับกันช่วยกันดูแล
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
อื ม แต่คุณพ่อน้องช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่ต่ายเอง
ก็น่าน่าจะยุ่งๆใช่ไหมคุณพ่อบอกว่ายุ่งขึ้น
<chuckles> ยุ่งๆ
ใช่ไหมคะแบบว่า
อย่างพี่ต่ายมีมีโอกาสคุยกับคุณพ่อน้องบ่อยขึ้นไหมครับช่วงหลังๆนี้
ไม่ๆๆเราก็จะแค่คุยเรื่องเฉพาะเรื่องจำเป็นเรื่องเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาเรื่องเกี่ยวกับลูก
ใช่
ส่วนใหญ่ปรึกษากันเรื่องอะไรอะพี่ต่ายเวลาเรื่องกันการการเลี้ยงลูกหรือว่าอะไรยังไง
อืมก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องลูกอย่างเดียวเลยว่าเหมือนกับว่าเออแบบช่วงนี้สุขภาพลูกอย่างงี้ดูแลฝากดูแลตรงนี้เป็นพิเศษ
อา อา อย่าง อะฮะ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม
อย่างวางอนาคตกับน้องไว้ยังไงเหรอคะหมายถึงทั้งที่พี่ต่ายแล้วก็พี่ทิมด้วย
อืม ยังไง ตามภาษาและพิธีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ยังไม่ได้วางอะไรชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าก็คือให้เขาเหมือนกับว่า
อืมๆ
เป็นเป็นคนดีแหละแล้วก็แบบว่าเออตั้งใจรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อะฮะ
อะไรประมาณนั้น
อืม
ส่วนใหญ่น้องติดใครมากกว่ากัน
ต้องติดทั้งคู่
ติดทั้งคู่เออ
ติดทุกคน
ติดคุณพ่อไหมคะลูก นี่ <laughs> คุณเออคุณพ่อชอบเล่านิทานเรื่องอะไรคะ
ให้เล่านิทานเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะช่วงนี้
เยอะๆเลย
เออ
หลายเรื่องใช่ไหมคะ
ไหน
เรื่อง
เออ โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ